สวัสดีค่ะนะคะวันนี้ทุกคนกลับมาพบกับเราหยวนหยวน channel นะคะวันนี้ค่ะจะหามาเล่นเกมสคูสกุระนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ต้อง ไปนอนก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง
เราต้อง
ก็คือตอนนอน
นอนก่อนนะคะเราต้องนอน
คืออะไรคะไม่ยอมทิ้งกระเป๋านะคะ ไปค่ะ
เราต้องนอนก่อนนะคะ
ไปนอนกันก่อนนะคะ ตัดไปภาพตอนเปิดนะคะ
เราเปิด
ส่วนเราก็เกิดหิวว่า
ถึง เราขับรถออกมา
ออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
ขับออกมาแล้วนะคะตอนนี้
ก็ร้านค้านี้น่ากลัวมาก
ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทางค่อนข้างมืด
โหทุกคน บรรยากาศนี่ค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลย เรารีบๆค่ะ
รถคือจอดแบบ
อ้าวผิดทางผิดทางผิดทางค่ะคุณรู้ตัวว่าผิดทาง
อะไรก็ไม่รู้ ผิดที่
โห
คือมาผิดที่นะคะ
มา ซื้อของนะคะถูกๆแค่ 100 นะคะเพราะเงินเราไม่ค่อยจะมี
ไปถามฮัลโหล วันนี้เราจะซื้ออะไรก็ไปที่อันนี้ก่อน ซื้อราคาย่อมเยาเช่นราคา 100 ซื้อแบบราคาย่อมเยาราคา
ก็มีอยู่ไม่มากนะคะซื้อไปทั้งหมด เสียเงินไปทั้งหมด200
100
บาทนะคะในการซื้อของ
ดูกันอีกว่ามีอะไร
อีกรอบหนึ่งก็รวมเป็น200 บาทพอดีนะคะ
แล้วก็มีกาแฟ ซื้อกาแฟมา
บายค่ะคุณแม่ค่ะ
1 บาท กาแฟราคาแพงมากกาแฟราคา 100ตอนนี้ค่ะกำลังจะกลับบ้านค่ะมืดมาก
ไปค่ะรีบไปรีบกลับนะคะ รีบขึ้นรถค่อนข้างน่ากลัวนะทุกคน ถอยหลังค่ะ
ว้าว
อ้าวมีรถมีรถ เฮ้ยไม่เข้าใจทุกคนขนาดนี้แล้วยังมีรถออกมาขับบรรยากาศน่ากลัวน่ากลัวเพราะฉะนั้นค่ะรีบไปรีบกลับค่ะมันรถกลับมันน่ากลัว
ไปค่ะ
ทั้งมึนนะคะขอโทษ อ้าวชนจักรยาน
ชนจักรยาน
ถอยใหม่จอดใหม่ค่ะจอดใหม่
เข้าไปครับ
ถ้ารถพังขึ้นมานี่ก็แค่จะจ่ายนะ
ระวัง
เงินเราก็ไม่
เพราะทางการเราไม่มีเงินซื้อรถแล้วนะคะตอนนี้
เราก็เงินเราก็ไม่ค่อยจะมีจะซื้อนะ สรุปถ้าที่ทางมาใครเสียเงินคะ
มีอยู่
เราเองเนี่ยเสียเงิน
16,600 บาท
ผิดทาง ผมกลัวมากเลยตามเข้ามา
ไปค่ะ
นะคะกลับมาค่ะ
ไป
เข้าผิดห้องนะคะไปห้องครัวค่ะไปห้องครัว
เข้าห้องผิดเข้าไปที่ห้องครัว
เข้าผิดห้องนะคะออกค่ะออก
ไปที่ห้องครัว
ไปห้องครัวนะคะไปห้องครัว
เราก็ไม่รู้นะคะวันนี้ว่าเราจะทำอะไร
ไปดูก่อนว่ามีอะไรให้เราทำไหมคะจานล้างเสร็จหมดแล้วนะคะ มี
เราก็จะมาที่
ลืมเวฟของแป๊บหนึ่งนะคะ
ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ
อันนี้นะคะตู้ของเสร็จแล้วค่ะตัดภาพมาตอนที่เราเข้ามาอีกห้องหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็น ห้องเลยหน้ากระจกเราเคยมาแล้วนะคะรอบหนึ่งตอนเช้า นะคะเรามาแล้วมาเจอนะคะแล้วก็เอาเงินไปเรียบร้อยเลยค่ะไปดาวน์รถใหม่ แล้วหมายก็เอาไปขับเล่นจนพังแล้วอะทุกคนแต่เราไม่ได้หาทุกคนเห็นนะ นี่ทุกคนเราเห็นขวดยาอะไรไม่รู้ มันคือยาอะไรไม่รู้อ่ะทุกคน
นี่คืออะไร
ไม่รู้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือยาอะไร
เป็นยาเหรอ เป็นแบบพวกยาก่อนนอนอย่างนี้หรือเปล่า
หรือเป็นเหมือนเป็นว่าพวกยานอนหลับอย่างนี้หรือเปล่า
เราก็ไม่รู้
อันนี้ก็ น่าจะใช่นะคะ
ตรงนี้มีเงินอยู่หนึ่งก้อนซึ่งเราก็เอาไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
อันนี้ก็ อาจจะเป็นไปได้นะคะ
เงินหนึ่งก้อนที่วางอยู่ตรงโต๊ะ
ทุกคน
ห้องนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย
พี่ว่า
อันนี้คืออะไร
เฮ้ย ป่าค่ะเราจะเข้าไปหนีสิแล้วก็อยู่ข้างปากเลย
อ๋อเป็นพวกอาหารที่ซื้อมาไว้เมื่อเดือนก่อน
นี่ทุกคน นี่ขยะ ไปที่ห้องครัวกันเลยจ้า
นี่
ซิอัพก่อนนะคะ
เฮ้ยมีกาแฟ
ดาวค่ะที่ดาว นั่งค่ะ
นอนไม่หลับแน่ๆเลยนะคะ กินกาแฟเข้าไป
ไม่รู้ว่า
ทางเราก็ขอกินบ้าง
ที่เราซื้อมานะคะมีกาแฟด้วย กาแฟ กาแฟ อ๋อนั่นค่ะ
เวลาผ่านไปเร็วยิ่งกว่าเวลาปกติ
ไปดูสภาที่จะ ไอ้นี่นะคะเราก็เพิ่งรู้
นี่ทุกคนถ้าใครอยากมารู้ว่าบ้านนี้มีชั้น
นะคะ หรือว่ามีคนรู้แล้วนะคะให้เรา
ถ้าใครยังไม่รู้นะคะว่า
มาตรงหน้าห้องแดงค่ะแล้วก็ไปที่สูงแล้วก็
ตรงเนี้ย ว่าทำยังไงถึงลงบันได
มันขึ้นสีชมพูแบบนี้ทุกคน
คนไม่ได้เดินตรงนี้มันจะขึ้น
ให้เรากดเหมือนที่ขับรถอะยืนยันว่าเราจะขับรถค่ะแล้วก็กดไปตรงนั้น
คำ อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็กด เหมือนพวกขับรถอันนี้ก็จะลงมา
นี่คุณมันก็จะลงมาอย่างนี้แล้วก็กดนี้แล้วมัน
กดอีกทีมันก็ขึ้นเดิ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 น
ก็กดกลับอย่างนี้นะคะ
แล้วก็เดินขึ้นไป
เราจะพาทุกคนขึ้นไปดูนะคะ
ห้องใต้หลังคา คือมันไม่มีอะไรเลยนะคะ
บนห้องนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ
ว่างเปล่าอย่างเดียวเลย
ว่างเปล่ามากนะคะบนห้องค่อนข้างว่างเปล่านะคะแล้วแต่ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นทีนี้
นี่เราก็มาดูได้ว่าบรรยากาศข้างนอกเป็นไงไม่ต้องเปิดม่านแบบน่ากลัวน่ากลัว
เวลาที่ขึ้นมาก็จะมาดู บรรยากาศข้างนอกค่ะทุกคน
นะคะ
มาดูกับข้างนอกว่ามันเช้าหรือยังไม่เปิดม่านนะคะกลัว
นี่ไงมัน ทุกคนเห็นรถปริศนาไหมคะ
ทุกคนรถปริศนา
นี่ค่ะรถ
มันคือรถปริศนาค่ะทุกคน
นี่เอง
น่ากลัว น่ากลัวจริงๆนะทุกคนรถปริศนาความหมายของรถปริศนานะคะ
นี่
จะถ่ายมุมไหนดีถ่าย
คนข้างน่ากลัว
เห็นข้างหลังนะคะมันก็จะสะท้อนแสงให้นะคะ ปากค่ะลงไปกันเถอะค่ะ ลงไปนะคะลงไป นี่ทุกคนเราจะพา
นี่เราจะโดดตึกนะคะเราจะเริ่มจากตึกนะคะ
ลงบันไดแบบใหม่เราจะมาตรงนี้ เหมือนที่เขียนมาที่เราจะลงนะคะ
นี่มายืนตรงนี้
นี่ทุกคน
จำ
จำเลยค่ะ
นี่ขึ้นมา
เด็กแล้วเราจะอุ้ยเรา ลอยได้ เราก็ลงมาแล้วนะคะ
เรากระโดด
มาทุกคนค่ะ
มาดีกว่าทุกคนเรามา
จบคลิปแค่นี้กันก่อนนะคะอย่าลืมติดตามช่องนี้นะคะบ๊ายบาย
โดด